เรื่องวิญญาณครูอยู่หน้าโรงเรียนเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นจันเป็นนักเรียนชั้นม.ปลายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก สมัยที่เขาเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ใหม่ๆ ก็มักจะได้ยินเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับความเฮี้ยนของโรงเรียน เพราะมีเรื่องเล่ากันว่าที่ดินตรงนี้เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน ตอนหลังโรงเรียนมาสร้างทับที่ จึงทำให้เกิดเรื่องแปลกๆในโรงเรียนอยู่เป็นประจำ ในช่วงที่จันเรียนอยู่ม.ต้นนั้น เขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆอะไร อย่างที่รุ่นพี่เล่าให้ฟัง บางครั้งจันและกลุ่มเพื่อนๆ ก็มักรวมตัวกันทำอะไรแผลงๆ ท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยความคึกคะนอง แต่พวกเขาก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไร อย่างที่เคยได้ฟังมา จนกระทั่งเขาเรียนอยู่ม.ปลาย ช่วงปิดเทอม ก็ได้ข่าวว่ามีครูผู้หญิงที่ชื่อครูประไพได้ผูกคอตายที่บ้านพักครูที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเอง กว่าจะมีคนมาพบศพครูคนนั้นก็อยู่ในสภาพอืดบวม ตาถลนออกมานอกเบ้า บนพื้นบ้านเต็มไปด้วยน้ำเหลืองที่หยดลงมาเต็มไปหมด ซึ่งการเสียชีวิตของครูประไพในครั้งนั้น หลายๆคนคิดว่าน่าจะเป็นเพราะครูมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แกมีโรคประจำตัวเยอะ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นสาเหตุให้ครูคิดสั้นได้ หลังจากการเสียชีวิตของครูประไพ ชาวบ้านที่พักอยู่ใกล้กับโรงเรียน ก็มีการพูดกันถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น บางคนบอกว่ากลางดึกพอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าโรงเรียน ก็จะเห็นครูประไพมายืนอยู่ที่หน้าโรงเรียน บางครั้งก็มีเสียงหมาหอนบริเวณบ้านพักครู แบบไม่มีสาเหตุ รวมถึงครู และภารโรงที่มาอยู่เวรตอนกลางคืน ก็มักจะบอกว่าได้เจอกับวิญญาณของครูประไพมาเดินอยู่ในบริเวณโรงเรียน จนกระทั่งเปิดเทอม เรื่องราวของครูประไพก็ยังถูกพูดถึง โดยเฉพาะในกลุ่มของเด็กนักเรียนบางคน ก็ออกอาการกลัว จนไม่กล้าเดินผ่านบ้านพักครู แต่กลุ่มของจันและเพื่อนๆ กลับเห็นเป็นความท้าทาย และอยากรู้อยากเห็นมากกว่า จันจึงได้พูดคุยกับจิต เพื่อนที่มีบ้านอยู่ใกล้โรงเรียน ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกัน แต่เพื่อนของจันก็ยังไม่มีใคร ที่ได้เจอกับเรื่องแปลกๆจากครูประไพโดยตรง มีแค่ฟังต่อๆกันมาจากชาวบ้านเท่านั้น นั่นยิ่งเพิ่มความอยากรู้อยากเห็นให้จันและเพื่อนๆมากขึ้นไปอีก เมื่อมีการพูดถึงกันมากขึ้น จันและกลุ่มเพื่อนของเขาเลยคิดว่าน่าจะมาลองพิสูจน์กันว่า วิญญาณของครูประไพนั้นจะเฮี้ยนจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่เรื่องเล่าจากปากชาวบ้านเฉยๆว่าแล้วจันก็นัดกับเพื่อนๆว่าคืนวันศุกร์จะมารวมตัวกันที่บ้านของจิตเพื่อจะได้เข้ามาพิสูจน์เรื่องของความเฮี้ยนของวิญญาณครูประไพที่คนเขาเล่ากันพอเย็นวันศุกร์หลังเลิกเรียนจันก็ได้ไปรวมตัวกับเพื่อนๆที่บ้านของจิตไปกันประมาณเกือบสิบคนแต่มีแค่สี่คนเท่านั้นที่จะอยู่ค้างคืนเพื่อที่จะได้แอบเข้าไปในโรงเรียนในคืนนั้นนั่นก็คือจันจิตนัทและบอยส่วนพวกที่เหลือนั้นพ่อแม่ไม่อนุญาตให้มาค้างคืนเพราะกลัวว่าลูกจะไปเกเรมั่วสุมกับเพื่อนๆซึ่งวันนั้นพ่อแม่ของจิตก็ไม่อยู่บ้านพอดีพอตกเย็นเพื่อนๆก็ทยอยขอตัวกลับบ้านกันจนหมดทำให้เหลือแค่จันจิตนัทและบอยทั้งสี่คนก็นั่งพูดคุยหยอกล้อกันเล่นเพื่อรอเวลาให้มืดซึ่งก็ตกลงกันว่าจะแอบเข้าไปที่โรงเรียนตอนห้าทุ่มเมื่อถึงเวลาห้าทุ่ม จันก็ชวนเพื่อนๆปีนข้ามรั้วเข้าไปในโรงเรียนเพื่อไปยังบ้านพักครูหลังที่เกิดเหตุตอนนั้นในโรงเรียนมืดมาก มีแค่ไฟอาคารด้านหน้าโรงเรียนเท่านั้นที่ยังเปิดอยู่ส่วนด้านหลังของโรงเรียนไม่มีแม้แต่แสงไฟทางเดินทั้งสี่คน เดินมาถึงหน้าบ้านพักครูซึ่งทั้งหมดมีอยู่สามหลังบ้านแต่ละหลังเป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูงซึ่งปกติจะมีครูพักอยู่ทั้งสามหลังแต่ตอนนี้ดูเป็นเหมือนบ้านร้างก็ว่าได้เพราะครูที่เคยอยู่ก็ต่างย้ายหนีออกกันหมดไม่มีครูคนไหนกล้าอยู่อีกเลยหลังจากที่ครูประไพผูกคอตายซึ่งบ้านของครูประไพนั้นเป็นบ้านหลังกลางทุกคนเดินสำรวจบริเวณบ้านของครูประไพก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนบ้านเป็นการเดินช้าๆเพราะมีเสียงไม้กระดานลั่นเอียดเอียดที่มีระยะห่างของเสียงพอสมควรทั้งหมดหยุดนิ่งแล้วก็มองหน้ากันทุกคนเลยตัดสินใจชวนกันเดินขึ้นไปดูข้างบนบ้านเพื่อหาที่มาของเสียงจันเดินนำหน้าเพื่อนๆเพื่อขึ้นไปข้างบนซึ่งชั้นที่สองของบ้านมีบันไดทางขึ้นหน้าบ้านเมื่อเดินขึ้นไปเรื่อยๆก็เจอระเบียงเล็กๆด้านซ้ายเป็นประตูบ้านซึ่งตอนนี้ถูกเปิดแง้มเอาไว้เล็กน้อยจันจึงเอามือผลักให้ประตูเปิดออกและก้าวเข้าไปในตัวบ้านซึ่งมีหนึ่งห้องโถงและห้องนอนอีกหนึ่งห้องจากที่เดินสำรวจกันที่ห้องโถงก็ไม่มีอะไรผิดปกติจันจึงชวนเพื่อนๆไปดูในห้องนอนพอเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนสิ่งที่เห็นก็คือคราบเลือดคราบน้ำเหลืองยังมีติดอยู่ที่พื้นและพอแหงนหน้าขึ้นไปดูบนคือก็ยังเห็นเชือกที่ผูกอยู่ด้านบนแต่ปลายเชือกอีกข้างนั้นถูกตัดออกไปแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังเดินสำรวจรอบๆห้องกันอยู่นั้นก็มีเสียงพูดขึ้นมาดังๆว่าพวกเธอมาทำอะไรกันซึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงที่ทั้งสี่คนคุ้นเคย และจำได้เป็นอย่างดีเพราะคือเสียงของครูประไพนั่นเองทั้งหมดจึงหันกลับไปมองที่มาของเสียงนั่นก็คือคือตรงกลางห้องนอนและเมื่อแหงนหน้าขึ้นไปมองก็เห็นครูประไพ นั่งอยู่บริเวณใกล้ๆกับเชือกที่พวกเขามองเห็นตอนแรกใบหน้าของครูเขียวคล้ำออกม่วงมีรอยช้ำเลือดช้ำหนองไปทั้งหน้าดวงตาของครูแดงกล่ำจนแทบถลนออกมาจากเบ้าริมฝีปากก็บวมเป่งจนเกือบปริแตกออกมาตอนนั้นจันและเพื่อนๆได้แต่ยืนนิ่งอึ้งกับภาพที่พวกเขาได้เห็นแต่พอตั้งสติได้ต่างก็พากันวิ่งพรวดไปที่กำแพงหลังโรงเรียนแบบไม่คิดชีวิตจันเป็นคนสุดท้ายที่วิ่งข้ามกำแพงออกไปแต่ก่อนที่จะลงจากกำแพงจันก็หันกลับไปมองที่บ้านพักครูที่มองเห็นอยู่ไกลๆเขาก็ยังเห็นเงาของครูประไพยืนอยู่ที่หน้าต่างจึงทำให้จันตกใจ เกือบตกจากกำแพงและพอกลับมาถึงบ้านของจิตทุกคนก็เข้าห้องนอนและเอาผ้าคลุมโปร่งโดยไม่กล้าโผล่ออกมาข้างนอกด้วยความเหนื่อยจึงไม่รู้ว่าเผลอหลับกันไปตอนไหนจนกระทั่งเช้าจันจิตนัทและบอยต่างก็ตื่นมานั่งคุยกันถึงสิ่งที่เห็นเมื่อคืนทุกคนลงความเห็นตรงกันว่าผีครูประไพยังอยู่ที่นั่นจริงและต่อไป คงไม่มีใคร กล้าไปท้าทายอะไรแบบนี้อีกแล้วซึ่งก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านทั้งสี่คนก็ชวนกันไปทำบุญให้กับครูประไพ เพื่อเป็นการขอขมาก่อนโดยหวังว่าครูประไพ จะอโหสิกรรมให้พวกเขาและไม่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นอีก